ก็คุณแม่เลยค่ะ
เพื่อนหนูที่อยู่โรงเรียนเก่าอะค่ะ เขาก็เหมือนลาออกมาเรียนที่นี่เหมือนกัน
ของหนูเป็นพี่สาวแนะนำมาค่ะ
It's because my dad founded The Planner.
ก็ผมมีเพื่อนคนหนึ่งครับ เขาก็แนะนำให้มาที่ The Planner ครับ
ผมรู้จักผ่านทางคุณแม่ครับ
มีเพื่อนคนหนึ่งที่แบบว่าออกมาสอบที่อาวุธเหมือนกัน แล้วเขาก็แนะนำที่นี่มา
ผมรู้จักผ่านเพื่อนครับ เพื่อนผมมาเรียนที่นี่ ตอนแรกผมรู้จักผ่านเพื่อนครับ เพื่อนผมมาเรียนที่นี่ แล้วเขาก็บอกว่า เออ เรียนพิเศษนะ ผมเลยถามว่าที่ไหน เขาเลยบอกว่าที่ The Planner ที่ชิดลมใช่ไหมครับ ติดจุฬาอินด้าแล้วครับ ปันปันครับ
Actually, it's because my dad founded The Planner, and um, he just said that the comments are really good, and he has friends that uh, that brings their sons and uh, relatives here, and they, they teach them well, and um, they've gotten good scores. So my dad decided to take me.
ก็คุณแม่เลยค่ะ คุณแม่เป็นคนหาข้อมูลมาให้อะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบลองเลือกเลือกดูแล้วหนูก็รู้สึกว่าเออเอ่อ Planner เป็นเป็นหนึ่งในที่ที่น่าสนใจ พอมาครั้งแรกหนูรู้สึกว่าแบบพี่ๆเขาน่ารักมากๆแล้วก็พอได้ลองเรียนจริงๆก็คือแบบมันมันดีมากๆแล้วมันก็เข้ากับตัวหนูมากๆ
เพราะว่าจากที่เพื่อนแบบว่ามารีวิวต่อแล้วรู้สึกว่าค่อนข้างดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ชอบที่เพื่อนบอกว่าอาจารย์กับพี่ๆที่นี่ใจดี แล้วก็แบบพวกรีวิวต่างๆในเอ่อในไลน์ก็ค่อนข้างโอเคก็เลยตัดสินใจเลือกเรียนที่นี่ค่ะที่นี่ช่วยแบบช่วยหนูเยอะมากเลยค่ะเพราะหนูเรียนตั้งแต่แบบปูพื้นฐานขึ้นมาถึงทำโจทย์เลย แล้วอาจารย์ก็สอนแบบพวกเทคนิคต่างๆ ที่ใช้ในห้องสอบได้ค่ะ
ตอนแรกหนูไม่แน่ใจว่าจะเรียนที่ไหนดี หนูแบบว่าเห็นพ่อหนูอะบอกว่าแบบเออเรียนมาเรียนแบบเหมือนเพื่อนหนูไหมเพราะว่าเพื่อนหนูที่อยู่โรงเรียนเก่าอะค่ะ เขาก็เหมือนลาออกมาเรียนที่นี่เหมือนกัน เพื่อนหนูก็เลยแบบเออคุยกันแล้วก็แนะนำมาให้เรียนที่นี่ค่ะ
ของหนูเป็นพี่สาวแนะนำมาค่ะ คือเขาหาข้อมูลไว้ให้เขาบอกว่าเป็นที่ดีแล้วหนูเคยมาเวิร์กช็อปก่อนครั้งหนึ่งเขาก็เลยมาที่นี่
ก็ผมมีเพื่อนคนหนึ่งครับ เขาเคยมาเรียนที่ The Planner แล้วตอนนี้เขาไปติดเกษตรศาสตร์ เอ ไอ ไอ พี ตอนผมกำลังคิดอยู่ว่านะอาจจะต้องการความช่วยเหลือสักเขาก็แนะนำให้มาที่ The Planner ครับ ผมสอบติด บี บี เอ จุฬาครับ
ช่วงก่อนที่ผมจะมาเรียนที่ The Planner เนี่ยผมได้ verbal แค่ ห้าร้อย ใช่ แต่ว่าพอเรียนได้ไปสักพักมันก็เริ่ม up up ขึ้น แล้วก็รอบสุดท้ายได้ เจ็ดร้อย เลย เพราะว่าเรียนจากที่นี่เลย ผมเรียนที่นี่ที่เดียวเลยที่เป็นศูนย์ติว ก็มาเรียนที่ The Planner ได้ครับ เพราะว่าทุกคนเป็นกันเองมาก แล้วก็คอย support ทุกทางทุกการสอบที่อยากจะสอบอยากจะเข้าเลย ก็แนะนำให้มาเรียนเลยครับที่นี่สนุกมาก
ติดตามข่าวสารผ่านโซเชียลมีเดียของ The Planner Education ไม่พลาดข่าวสารมหาวิทยาลัย และความรู้ดีๆแน่นอน สมัครติว add ไลน์ at The Planner.